แปลงที่ สิบ สิบเอ็ด ยาวจนถึงแปลงที่ ยี่สิบสาม นะครับ ตอนนี้ราคาเหลืออยู่ที่ หนึ่งจุดสาม ล้านบาทถ้วนนะครับ สวัสดีครับพบกับผมมาร์คเช่นเคยนะครับใน YouTube Channel Landmark นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ตำบลบางปลากดอำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกนะครับ ผมอยู่หน้าที่ของผมนะครับ แปลงของผมมีทั้งหมด สิบแปด แปลงนะครับผมตอนนี้ผมขายไปออกส่วนหนึ่งแล้วนะครับ ผมมีโปรโมชั่นดีๆ โดนๆ ปังๆ นะครับที่จะมาแจ้งให้ทุกคนทราบนะครับ ว่าตอนนี้ผมทำโปรโมชั่นนะครับพิเศษมากๆเลยครับ แปลงที่ สิบ สิบเอ็ด จนยาวจนถึงแปลงที่ ยี่สิบสาม นะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งจุดสาม ล้านบาทถ้วนนะครับ ผมมีอะไรให้บ้างนะครับ พิเศษมากๆเลยครับ ผมถมที่ให้แบบนี้นะครับผมสูง เจ็ดสิบ เซนนะครับผมแล้วก็มีรั้วคอกม้าให้นะครับ ขนาดของแปลงอยู่ที่ สองร้อย ตารางวานะครับ ส่วนหน้ากว้างของแปลงเนี่ยจะอยู่ที่ ยี่สิบ เมตรนะครับ ส่วนความลึกอยู่ที่ สี่สิบ เมตรนะครับ ด้านท้ายของแปลงติดกับคลอง สามสิบ เลยนะครับผมติดกับสันของคลอง สามสิบ เลยนะครับ ที่สวยๆแบบนี้คงหาไม่ได้อีกแล้วนะครับ เพราะว่าด้านหน้าที่ของผมตรงนี้ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับ ติดกับถนนกว้าง สิบ เมตรนะครับผม และก็ที่สำคัญที่ของผมติดกับถนนสี่เลนนะครับที่วิ่งมาจากอำเภอบางน้ำเปรี้ยวนะครับ ผ่านอำเภอองครักษ์นะครับ บ้านนาแล้วก็ไปสิ้นสุดที่จังหวัดสระบุรีนะครับผมที่ตรงนี้มีโปรโมชั่นแค่ไม่กี่วันนะครับ อยากจะเรียนเชิญทุกคนแวะเข้ามานะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูที่ข้างในนะครับ ว่าที่ของผมจะเป็นยังไงบ้าง ตามผมมาเลยนะครับ เมื่อท่านตัดสินใจซื้อที่นะครับผมเราจะมีการถมที่ให้สูงถึง เจ็ดสิบ เซนนะครับอย่างตัวอย่างที่ข้างแปลง ห้า แปลง หก เนี้ยนะครับเขาซื้อ หนึ่ง ไร่นะครับ เราถมที่ให้สูงถึง เจ็ดสิบ เซนแบบนี้นะครับ เท่ากับระดับของรั้วคอกม้านะครับ แล้วก็ลาดยาวไปจนถึงท้ายแปลงนะครับที่ติดกับคลอง สามสิบ เดี๋ยวตามผมมานะครับว่าเมื่อเราถมที่แล้วเนี่ยความสูงของตัวแปลงเนี่ยจะสูงขนาดไหน เดี๋ยวตามผมมาเลยนะครับ ช่วงเวลาโอกาสแบบนี้นะครับผมท่านไหนที่กำลังจะมองหาที่ที่จะทำบ้านสวน แล้วก็จะหาที่ที่จะปลูกเป็นที่อยู่อาศัยนะครับในวัยเกษียณ ผมมองว่าจุดนี้เป็นจุดที่สำคัญมากๆเลยนะครับผมเพราะว่าอยู่ห่างจาก แยกองครักษ์นะครับเพียงแค่ เจ็ด กิโลเมตรนะครับแล้วก็ ห่างจากถนนรังสิตนครนายกที่จะวิ่งตรงไปที่อำเภอบ้านนาตรงนี้นะครับเพียงแค่ กิโลเศษๆนะครับผมจนถึงที่ของผมตรงนี้ก่อนที่จะขึ้นสะพาน คลอง สามสิบ นะครับที่ของผมถึงก่อนนะครับผมผมอยากให้มาดูท้ายแปลงนะครับท้ายแปลงเนี่ยอย่างที่ผมแจ้งไปเบื้องต้นว่าเราถมที่สูงถึง เจ็ดสิบ เซนนะครับที่ของแปลงแต่ละแปลงเนี่ยจะมีจุดแบ่งของรั้วคอกม้านะครับอย่างที่เห็นธงแดงอยู่ด้านหน้านะครับยาวตรงเข้ามานะครับจนถึงท้ายแปลงนะครับจนมีเสาคอนกรีตนะครับเดี๋ยวกล้องจะแพนมาที่ทางด้านซ้ายมือของตากล้องนะครับจนถึงผมนะครับ อันนี้คือเสานะครับจากธงแดงนะครับจนถึงเสานี้นะครับนั่นคือความลึก สี่สิบ เมตรของแต่ละแปลงนะครับผมอย่างที่ผมแจ้งไปเบื้องต้นว่าที่ของผมติดกับคลอง สามสิบ เลยนะครับบรรยากาศที่บอกว่าติดกับคลอง สามสิบ เลยถัดจากเสาตัวนี้นะครับก็จะเป็นสันของคลอง สามสิบ นะครับ จะมีที่สักกี่ที่นะครับที่จะติดคลอง สามสิบ บรรยากาศติดคลองนะครับแล้วก็ติดถนนสี่เลนอย่างที่ท่านเห็นข้างหลังผมนะครับแล้วก็ด้านหน้าแปลงเนี่ยก็จะเป็นถนนกว้าง สิบ เมตรนะครับที่แบบนี้หาไม่ได้ง่ายๆนะครับที่ที่ติดถนนหาที่ไหนก็ได้นะครับแต่ที่ที่ด้านท้ายของแปลงติดกับคลองแบบนี้หาไม่ได้ครับติดกับถนนนะครับด้านหน้าส่วนด้านหลังติดกับคลองนะครับผมเพราะฉะนั้นเองเนี่ยผมอยากจะเรียนเชิญท่านไหนที่สนใจนะครับแวะเข้ามาดูนะครับผมทำโปรโมชั่นเพียงแค่ไม่กี่วันนะครับแวะเข้ามานะครับแคปหน้าจอว่าท่านเจอผมที่นี่นะครับผมมีโปรโมชั่นส่วนลดพิเศษเพิ่มเติมให้อีกด้วยนะครับผมยังไงผมจะรอคุณอยู่ที่แปลงนะครับผมแล้วเจอกันนะครับผมวันนี้สวัสดีครับ